เอ๊ะตัว120 2ตัว200เอาไงดีวะงั้นไม่เอาดีกว่างั้นไว้ก่อนดีกว่าอันนี้มีทั้งหมดตัวหนึ่งเฮ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะผมจำได้ว่าไอ้นี่ผมซื้อมา2ตัวนี่หว่า สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมไปแล้วนะครับก่อนจะเริ่มคลิปกันนะครับผมฝากทุกคนกด Subscribe แล้วกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมก็คือวันนี้ครับผมเพิ่งกลับจากสวนจตุจักรมาครับผมได้ทำการซื้อน้องปลามาแบบโอ้โหเยอะมากเลยครับผมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาด้วยที่ผมไม่ได้อัดคลิปก็เพราะว่าแบบว่าเวลาผมซื้อผมแบบอยากตั้งใจเลือกแบบจริงๆไงทุกคนถ้าเกิดผมแบบถ่ายไปด้วยซื้อไปด้วยอย่างเงี้ยมันจะสังเกตปลาได้ค่อนข้างยากผมก็เลยตัดสินใจไม่ถ่ายดีกว่าแล้วมันก็ค่อนข้างร้อนด้วยผมเดินใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงทุกคนในการเลือกปลาได้มาประมาณไม่ถึง20ตัวแต่ก็ใช้เวลาเลือกนานอยู่ทุกคนเพราะผมก็เดินเล่นไปด้วยดูต้นไม้น้ำดูปลานู่นนั่นนี่สอบถามเข้าไปร้านนู่นนั่นนี่เยอะมากเลยก็เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับว่าได้อะไรมาบ้างเริ่มกันที่อุปกรณ์ก่อนแล้วกันก็ผมได้ไอ้ กองฟองน้ำเนี่ยแบบจิ๋วเลยทุกคนได้มา4อันนี่ ปึ๊บ นี่อันละถ้าจำไม่ผิดอันละ40 บาทมั้งครับ อันนี้เป๋าตังผมไม่เกี่ยวแล้วก็ได้แบบอันใหญ่มาแบบนี้60 บาทผมได้มา2นี่เลย แล้วก็อาหารจมครับผมเอาไว้ให้พวก อะไรอ่ะให้พวกซักเกอร์กับพวกปลาแพะกินอาหารจมนี่ก็โดนไปประมาณ400กว่าบาทแล้วก็นี่ครับผมเริ่มที่ปลากันเลย
Okay.
ตัวแรกจะเป็นปลาแพะครับผมซึ่งถามว่าสายพันธุ์อะไรผมก็ลืมน่าจะเป็นแพนด้าครับผมจัดแพนด้ามา2ตัวอีกตัวหนึ่งมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนไม่รู้เห็นเปล่าอ่ะผมให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับ ตัวมันเล็กมันเป็นปลาแพะในนี้มี3ตัวมีแพนด้า2ตัวอีกตัวหนึ่งอะไรไม่รู้ซื้อมาน่าจะแพนด้าตัวละ30 บาทครับอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจน่าจะตัวละ50-60ประมาณนี้แหละนี่ครับได้มา3ตัวแล้วก็มีอีก เยอะมาก นี่อันนี้ครับเป็นปลาแพะเผือกครับปลาแพะปกติเลยจะเป็นเผือกตัวละ10 บาทผมจัดมา10ตัวไม่รู้ครบเปล่าผมไม่ได้นับด้วยไม่ได้ดูอะไรเลย ซื้ออย่างเดียวนี่ให้ดูครับใกล้ๆนี่ครับผมประมาณนี้10ตัว ก็ ตัวละ10 บาทก็โดนไปทั้งหมด100 บาทครับผมตอนนี้ก็มี13ตัวแล้วนะ แล้วมีอีกคือวันนี้ผมตั้งใจไปหาปลาแพะโดยเฉพาะเลยเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมบอกอะที่ผมบอกจะกลับมาจัดแน่นอนผมก็กลับมาจัดแล้วครับผมนี่แล้วก็มีปลาแพะอันนี้มันเรียกว่าอะไรวะ ผมก็จำชื่อไม่ได้อันนี้มีตัวเดียวอันนี้น่าจะตัวละ80ไม่ก็100อะทุกคน ผมจำสายพันธุ์ไม่ได้นี่แบบนี้เป็นแพะเหมือนกันแต่จำชื่อมันไม่ได้ นี่ครับน่าจะตัว100จำไม่ผิด ก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ละ10 13 14ตัวละหมดถุงนี้ ไปโอ้โหมี2ถุงซื้อโคตรเยอะนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นปลาแพะเหมือนเดิม ในนี้มีตัวเดียวอันนี้เป็นแพะอะไร red red นั่นแหละผมจำไม่ได้แต่แบบแต่ตัวเนี้ยผมเลือกมาคือไอ้พวก red red เนี่ยมันจะมีตัวสีเข้มกับสีอ่อนอันนี้ผมเลือกแบบสีอ่อนๆมาคล้ายๆมันคล้ายๆขาวๆคล้ายๆเผือกอะตัวเนี้ยใกล้ๆมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมทุกคน ก็ทั้งหมดเท่าไหร่ละ14ตัว ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะตัวละ50 บาทแล้วก็ถุงสุดท้ายครับนี่ อันนี้มีทั้งหมดตัวหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะผมจำได้ว่าไอ้นี่ผมซื้อมา2ตัวนี่หว่า อ๋อ2ตัวมองไม่เห็นมันสะท้อนนี่ครับซื้อมา2ตัวเป็นปลาแพะเหมือนกันครับผมเป็น อะไรสักอย่างเนี่ยแต่เป็นเผือกนี่ มันมองไม่เห็นนะดิมันอยู่ตรงก้นถุงอ่ะผมไม่รู้จะให้ดูยังไงนะเอามือบังก็แล้วเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆก็เบอร์ประมาณนี้2ตัวครับเป็นเผือกผมจำชื่อไม่ได้บอกตรงๆคือผมรู้ว่ามันเป็นปลาแพะแต่มันคนละสายพันธุ์กันหมดเลยแล้ววันนี้คือตอนแรกผมจะจัดอีกพันหนึ่งมามันเป็นปลาแพะแพนด้าโกลเด้นมันคล้ายๆเผือกคือมันสีขาวมันตัว120แต่พี่ก็บอกว่ามันเลี้ยงยากไอ้พวกแบบแพนด้าเนี่ยผมก็เอาไงดีวะแม่งตัว120แล้วมันพี่ก็บอกเลี้ยงยากตัว120
Okay.
2ตัว200เอาไงดีวะงั้นไม่เอาดีกว่างั้นไว้ก่อนดีกว่าก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับผมมีทั้งหมดอันนี้3อันนี้10 13แล้วนะอันนี้1เป็น14เจ้าตัวใหญ่นี่15อะไรเละๆไม่รู้และในนี้เจ้าเผือก16 17ทั้งหมด17ตัวผมวันนี้ได้มาพร้อมกับอาหารก็เดี๋ยวเราไปทำการจับน้องลงตู้กันเลยครับผมไปกันเลย เป็นไงทุกคนแน่นเอียด5ถุง17ตัวดูดิว่ากันดุกดิกดุกดิกไปหมดเลยก็เดี๋ยวผมจะทำการปรับสภาพน้ำให้น้องเขาสักประมาณ1ชั่วโมงแล้วกันครับ
A few moments later.
โอเคครับผมต่อดีก็ครบเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยน้องเลยแล้วกันครับผมดูน้องยังนิ่งๆอยู่มีบางตัวก็คึกๆหน่อย ก็ถุงนี้ก่อนเลยแล้วกันใกล้ตัวสุด ไปลูก ออกไปเลย ออกไปแล้วครับ1ตัว คือไอ้พวกปลาแพะเนี่ยมันกินพืชนะทุกคนมันแบบช่วยกินตะไคร่ได้ดีผมก็เลยจัดมาถ้าเกิดมันกินแบบพวกอาหารเด็ดเนี้ยผมก็ไม่อยากเอามาเยอะเปลืองอาหารไง ไปเรียบร้อยถุงที่2ปลาแพะเผือกตอนนี้ผมบอกเลยว่า ปนกันมั่วหมดแล้วทุกคนมั่วโอ้โหนี่ไอตัวนี้อยู่นี่ตัวใหญ่สุดที่เหลือเป็นพวกเผือกเผือกเนี่ยถูกจริงตัวละ10 บาทเองโคตรน่ารักสีขาวสีเผือก ตาแดงด้วยเฉียบ มาต่อมาอันนี้อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ไปลูกลงไป ตัวเดียวอันนี้ ตัวนี้ก็น่ารักครับน่ารัก ลายแบบไม่ใช่ลายจุดไม่เหมือนตุ๊กแกก็ถือว่าโอเค ถ้าเหมือนตุ๊กแกนี่ไม่ไหว มันมีแบบพวกลายๆอ่ะเยอะ เหมือนพวกตุ๊กแกตัวละ80ตัวละ60เนี่ยเต็มไปหมดเลย ตัวละ200กว่าบาทก็มีนะตัวละ5,000ก็มี2,000ก็มีวันนี้ผมไปดูมาเยอะเลยอ่ะ บานไปหมดอันนี้เป็นอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นเผือก2ตัว แต่คนละเผือกนะมันมีเผือกแบบปกติตัวละ10อันนี้มันเผือกแบบอะไรไม่รู้ตัวละ50
Okay.
ไปท้าย ปึ๊บอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้แบบเอามาตัวเดียวทดลองดูเหมือนกันเฉยอะไรเนี่ย ไปลงไปโลก อ๋ออันนี้น้องเพนดุยครับเมื่อกี้น้องเพนดุยกับน้องอะไรไม่รู้น้องเพนดุยผมซื้อมา30ไก่น้องตัวหนึ่ง60 บาทก็ทั้งหมดครบแล้วทั้งหมดเท่าไหร่วะ17ตัวมั้งถ้าจะไม่ผิด จริงๆอ่ะมันมีแบบพวกแบบสายพันธุ์แบบโอ้โหหายากๆก็มีตัวละ 5,000 ตัวละ 2,000 ก็มีครับแต่มันตัวค่อนข้างใหญ่ไง มันค่อนข้างแบบราคาสูงผมก็เลยยังไม่จับดีกว่า ลองพวกนี้มา test ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะทำการกักโรคเขาด้วยยาเหลืองพอพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดกักด้วยแบบพวกหลามทับทิมมันมีโอกาสที่มันจะไม่รอดก็เดี๋ยวผมกักด้วยยาเหลืองแล้วกันครับเอาแบบเบาๆพอให้น้องเขาแบบว่านิดหน่อยจะได้แบบไม่ตายกันเอามาลอง
Okay.
test ก่อนอยู่ในตู้นี้ นี่ทุกคนเห็นไหมครับไอ้เจ้าตัวใหญ่สุดเนี่ยน่าจะตัวละ100มั้งถ้าผมจะไม่ผิดไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วจะมีเจ้าปกติเจ้าเผือกเจ้าแพนด้าเจ้า อะไรไม่รู้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไอ้เจ้าตัวใหญ่เนี่ยคือมันเป็นชื่ออะไรเละๆอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ตัวเนี้ยสีมันอ่อนสุดมันคล้ายๆจะออกเผือกๆหน่อย ถ้าตัวอื่นสีเข้มๆผมจะไม่ค่อยชอบมันแล้วก็จะมีเจ้าโหเผือกเต็มไปหมดเลยด้วยเลย นี่ โอ้โหน่ารักอ่ะตัวนี้คือ เจ้าอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นปลาแพะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าเผือกตัวละ10 บาท อันนั้นก็ใช่ตัวละ10 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนอันนี้เป็นแพนดุยแพนดุยมี2ตัวอันนี้เผือกปกติเยอะหน่อย แล้วก็มีไอตัวนี้ที่ผมบอกเป็นไฟอะไรสักอย่างตัวละ50มั้ง อันนี้เป็นพวกเผือกพวกแพนดุยพวกเผือกอะไรไม่รู้คนละพันอันนี้คือแยกกันคนละพันหมดเลยนะครับมีตรงนี้เต็มเลยทั้งหมด17ตัว ก็แจ่มดีแต่ตู้เนี้ยคือตะไคร่ค่อนข้างเยอะทุกคนดูดินะ อันนี้คือตะไคร่ขึ้นจนดำแล้วอ่ะ ผมว่าเนี่ยดูดิน้องมันเริ่มไปกินอะไรเห็นปะสบายแล้วผมก็ซื้ออาหารจมมาให้เขาแล้วด้วย ก็คือสบายแล้วตอนนี้
Okay.
อยู่แบบชิวๆออกซิเจนแน่นๆ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดจบคลิปผมถึงจะใส่ยากักโรคให้เขานะครับทุกคนจะได้ดูแบบชัดๆก่อนให้ดูความน่ารัก ผมว่าเจ้าเผือกเนี่ยน่ารักสุดตาแดง เนี่ย เห็นปะทุกคนเห็นไหมตัวเนี้ยไอตัวใหญ่ๆเนี่ย น่ารักนะไอแพนดุยก็น่ารัก คือมองไปมองมามันก็คล้ายๆนีโม่เหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดมันเปลี่ยนสีคาดที่ตัวเนี่ย คล้ายๆอยู่นะ แต่เจ้าพวกนี้คือผมสอบถามเขาแล้วที่ร้าน คือแต่ละสายพันธุ์เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยคือมันจะโตขนาดไม่เท่ากันมันจะมีปลาแพะแคะอีกอันนั้นจะตัวเล็กมากถ้าเกิดเจ้าพวกนี้ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ5นิ้วก็มี6นิ้วก็มี3นิ้ว4นิ้วก็มีหมด คือมันแบบคละกันไปหมดเลยผมไม่ได้จำชื่อมาด้วย ก็ประมาณนั้นแหละครับแต่น้องแบบว่าน่ารักไม่กัดตัวอื่นก็โอเคแล้วก็ประมาณนี้ละกันครับก็ได้มาทั้งหมด17ตัวรวมมูลค่าก็ประมาณ400กว่าบาทเท่านั้นเอง300-400ประมาณนี้ไม่แพงครับแต่ร้านอ่ะค่อนข้างมีเยอะเราก็ต้องแบบค่อยๆเลือกค่อยๆดูหน่อยคือบางร้านก็ราคาต่างกัน10บาท20บาทอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องค่อยๆเลือกไม่ใช่แบบเจอปุ๊บซื้อปั๊บเลย ผมก็จำร้านไม่ได้ว่าร้านชื่ออะไรไงคือมันมีหลายร้านมากที่ขายพวกปลาแพะประมาณ 5-6 ร้าน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็คือฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมเลยง่ายๆ อยากถึง1,000 sub ครับผมทุกคน แล้วถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมเพิ่มเติมเนี่ยคือผมมาทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ น้องๆคนไหนที่ดูที่แบบวัยรุ่นหน่อยหรืออายุเท่าผมอย่างเงี้ยประมาณ 27 28 29 30 ถ้าอยากแบบหาเสื้อแบบแนว street ใส่หน่อยอย่างเงี้ย ผมทำแบรนด์อยู่ก็นี่ครับผมฝากไปอุดหนุนกันได้ฝากไปกดติดตามด้วยครับผมก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ